มีคำพูดหนึ่งที่แบบว่าโดนใจมากเลยนะคะ เขาบอกว่า you can't be in a relationship if you don't understand yourself first ก็คือแปลง่าย ๆ เลย คุณจะสร้างความสัมพันธ์ไม่ได้เลย ถ้ายังไม่เข้าใจตัวเองอะค่ะ
อืม เป็นคำที่คมมากนะครับ จริง
ใช่ไหมคะ แล้วมันก็ทำให้คิดว่า เอ๊ะ หลาย ๆ คนที่อาจจะเคยรู้สึกว่า เออทำไมความสัมพันธ์มันยากจังเลย ทุ่มเทไปเท่าไหร่ก็เหมือนไม่ work หรือแบบสับสนว่าจะไปต่อดีหรือพอแค่นี้ดีนะ เออบางทีรากของปัญหามันอาจจะอยู่ที่ที่เรายังไม่รู้จักตัวเองดีพอก็ได้นะคะ
ๆ ครับ น่าคิดมากครับ
วันนี้เราเลยอยากจะชวนมาเจาะลึกแนวคิดเรื่องนี้กันค่ะ จาก Jay Shetty ค่ะ อดีตพระที่ตอนนี้เป็นไลฟ์โค้ชดังเลยนะคะ เขามองความสัมพันธ์ผ่านเลนส์ของความเข้าใจโดยเฉพาะเลย การเข้าใจตัวเองนี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้น
ครับ Jay Shetty นี่น่าสนใจนะครับ คือเขาไม่ได้พูดเรื่องรักโรแมนติกแบบผิวเผินเลย แต่เน้นเรื่องความเข้าใจจริง ๆ จัง
ใช่ค่ะ แล้วมีประเด็นหนึ่งที่เอ่อผู้เชี่ยวชาญคิดว่าไงคะ ที่เขาเปรียบเทียบความสัมพันธ์เหมือนการทำธุรกิจอะค่ะ
ๆ อืม ใช่ครับ ครับ อันนี้เป็นมุมที่แบบ เอออาจจะฟังดูแปลกๆหน่อยนะครับ แต่ว่ามันทรงพลังมาก คือเขาบอกว่าธุรกิจเนี่ยจะรอดได้ต้องเข้าใจลูกค้าใช่ไหมครับ ความสัมพันธ์ก็เหมือนกัน การเข้าใจ partner เนี่ยสำคัญมาก แต่แต่จุดที่เชตตี้เขาเน้นมากๆเลย แล้วอาจจะเป็นต้นตอของปัญหาที่หลายคนเจอก็คือ การที่เรายังไม่เข้าใจตัวเองนี่แหละ มันเหมือนเอ่อธุรกิจที่ไม่รู้ว่าสินค้าตัวเองคืออะไร จุดแข็งคืออะไร แล้วแล้วจะไปต่อได้ยังไงล่ะครับ
อืม พอเปรียบเทียบแบบนี้ก็ชัดเจนดีนะคะ แต่แต่บางคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันดูแบบไม่ค่อยเกี่ยวกับความรักหรือเปล่าคะ ดูเย็นชาไปไหม
เป็นข้อสังเกตที่ดีครับ คือจริงๆ แล้วแก่นที่เขาจะสื่อเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องกำไรขาดทุนแบบธุรกิจจ๋านะครับ แต่การเข้าใจคุณค่ามากกว่า ทั้งคุณค่าในตัวเอง คุณค่าในตัวเขา ความต้องการจริง ๆ ของเราของเขา เหมือนธุรกิจที่ต้องรู้ว่าเราให้อะไรลูกค้าได้ แล้วลูกค้าต้องการอะไรจากเราจริง ๆ นะครับ การไม่เข้าใจตัวเองตรงนี้แหละครับ ที่มันมักจะพาไปสู่ปัญหาเดิมๆในความสัมพันธ์
เข้าใจแล้วค่ะนั้น แล้วเราจะเริ่มสำรวจตัวเองในมุมนี้ได้ยังไงบ้างคะ คือ Jay Shetty เขามีแนวทางให้เราลองถามตัวเองไหมคะ
มีครับครับ เขาชวนให้เราลองตั้งคำถามกับความรู้สึกตัวเองแบบจริง ๆ จัง ๆ เลยนะครับ เช่น ไอความรู้สึกรักที่เรามีให้คนคนหนึ่งเนี่ยเออมันมาจากคุณค่าในตัวเขาจริง ๆ หรือ หรือมันเป็นแค่ความกลัวกลัวเหงาเราเองกันแน่ การแยกตรงนี้ได้นี่สำคัญมากนะครับ เพราะมันจะบอกเลยว่าเรากำลังสร้างอะไรกันแน่
โหคำถามนี้แรงเหมือนกันนะคะ หรือยังเวลาที่เราโกรธมากๆ เวลาเขาทำอะไรสักอย่าง เอ่อเชตตี้ก็ชวนให้มองลึกลงไปอีกใช่ไหมคะว่า เอ๊ะที่โกรธเนี่ยมันเพราะการกระทำของเขาอย่างเดียว หรือจริง ๆ แล้วมันเป็นสะกิดแผลเก่าปมในใจเราที่ยังไม่ได้เคลียร์กันแน่
ถูกต้องเลยครับ การเข้าใจที่มาของอารมณ์ตัวเองแบบเนี้ยมันไม่ได้แปลว่าเราต้องยอมรับพฤติกรรมแย่ๆของอีกฝ่ายนะครับ ไม่ใช่เลย แต่ แต่มันคือการรู้ทันปฏิกิริยาตัวเองทำให้เราตอบสนองอย่างมีสติมากขึ้น แทนที่จะแบบปล่อยอารมณ์นำไปเลย ซึ่งซึ่งมันก็เชื่อมไปอีกแนวคิดหนึ่งที่สำคัญมากของเขาเลยครับ ที่ว่าความรักคือการเติบโต ไม่ใช่การเติมเต็ม
อืม ความรักคือการเติบโตไม่ใช่การเติมเต็ม อันนี้ อันนี้ขยายความหน่อยได้ไหมคะ เหมือนจะเป็นกับดักที่หลาย ๆ คนน่าจะเคยเจอ
ใช่เลยครับ คือหลายครั้งเนี่ยเรามองหาความสัมพันธ์ เพราะรู้สึกว่าตัวเองขาดอะไรบางอย่างอยู่ แล้วก็หวังว่าจะมีใครสักคนมาเติมส่วนที่ขาดนั้นให้เต็ม Shetty มองว่าแบบเนี้ยมันมันอาจจะไม่ใช่ความรักจริง ๆ นะครับ แต่มันเป็นสภาวะของความหิวโหยทางอารมณ์มากกว่า คือ emotional hunger นะครับ เหมือนเราพยายามจะหาอะไรจากข้างนอกมากิน เพื่อกลบความรู้สึกว่างๆข้างใน
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนพยายามสร้างบ้านบนที่ดินที่ไม่แข็งแรง
ใช่เลยครับ เป๊ะเลย การที่เราจะสร้างความสัมพันธ์ที่มันแข็งแรงมันยั่งยืนได้จริง ๆ เนี่ย มันต้องเริ่มจากเรารู้จักตัวเองก่อน แล้วก็ยอมรับแล้วก็รักตัวเองให้เป็นให้ได้ก่อน พอเรารู้สึกเต็มจากข้างในได้ด้วยตัวเองแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์ที่สร้างขึ้น มันถึงจะเป็นพื้นที่ของการเติบโตร่วมกันจริง ๆ คือต่างคนต่างส่งเสริมกัน ไม่ใช่แบบมาพึ่งพิงกัน เพื่อให้อยู่รอดทางอารมณ์ไปวันๆนะครับ
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นการเปลี่ยนมุมมองครั้งใหญ่เลยนะคะ จากที่แบบเราอาจจะเคยโฟกัสว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่จะเจอคนที่ใช่ ใครจะมารักเรา กลายเป็นการต้องหันกลับมาถามตัวเองก่อนเลยว่า แล้วเรารักและรู้จักตัวเองดีพอหรือยังที่จะไปสร้างความรักดีๆ ได้นะคะ
นี่คือหัวใจเลยครับ ผมว่านะ การเดินทางเข้าสู่ความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ย เอาเข้าจริงแล้วมันคือการเดินทางกลับเข้ามาหาตัวเอง ให้ลึกซึ้งขึ้นนั่นเอง ถ้าตอนนี้ใครกำลังรู้สึกว่า เออความสัมพันธ์มันเหนื่อยจัง ยากจัง ปัญหาเดิมๆวนเวียน บางทีคำตอบมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่การพยายามไปเปลี่ยนอีกคน แต่อาจจะอยู่ที่การกลับมาทำความเข้าใจโลกข้างในของเราเองให้ชัดๆก่อนนะครับ
เป็นมุมมองที่แบบว่าชวนให้เรากลับมาสำรวจตัวเองจริง ๆ เลยนะคะ เหมือนที่แหล่งข้อมูลเราทิ้งท้ายไว้แบบคมๆเลยว่า คนที่เข้าใจตัวเองเท่านั้นที่จะเข้าใจความรักของคนอื่นได้จริง ๆ ก็หวังว่าการเจาะลึกแนวคิดในวันนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็จุดประกายให้หลาย ๆ คนได้กลับมามองตัวเองนะคะสำหรับใครที่สนใจเนื้อหาดีๆ เพื่อการพัฒนาตัวเองแบบนี้อีก ก็ติดตามพวกเราได้ในตอนต่อไปนะคะ ทางช่องฟังด้วยกันค่ะ
ครับผม
เพราะถึงแนวคิดดีๆ มันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนโลกทั้งใบพรุ่งนี้เลย แต่ว่ามันค่อยๆ เปลี่ยนชีวิตเราให้ดีขึ้นได้แน่นอนค่ะ